มาในช่วงแรกของรายการครับกับช่วง Star on Stage วันนี้บอกเลยว่าต้องขอต้อนรับเลยครับเพราะบอกว่าสามต่อที่มาจากจังหวัดนครพนม แล้วก็ชื่อเสียงโด่งดังมาก เปิดมาเล่นฟีดในโซเชียลเจอตลอดเลย คอนเทนต์เขาดีมากๆเลย ความน่ารักนะความแอลเอิร์นของเขาแล้วก็ความสามารถของเขาครบเครื่องเลยนะขอต้อนรับนะครับน้องเต้น้องโตน้องตังนะครับสุริยาวงสุริยานะหนึ่งล้านวิวสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่นี่แหละนี่แหละ
ต้องสวัสดีน้องน้องเต้ น้องโต้
โต้
น้องตังโอ้ยหนุ่มสามต่อ
น้องตังเออแล้วเราคือ เออสามตอบอก
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นน้องอัง น้องอัง
แล้วเอออาจจะอยากจะอยู่แก๊งเขานะบอกเลยเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ว่าทำยังไงถึงจะได้ล้านวิวเกือบทุกคลิปเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนละกันอ่ะชื่ออะไรกันบ้างขออนุญาตใหม่เลยนะ
อ่า
อ่ะส่งใหม่เลยอ่ะเดี๋ยวท่านแรกก่อนเลยอ่ะท่านแรกก่อนเลย
สวัสดีครับผมโต้
ฝั่งนู้นอ่ะ ครับ
คุณโต้ก่อนเลย
สุริยาฟ้าเหินครับ
น้องโต้นั่นเองนะครับอันนี้เป็นหัวหน้าวงได้ไหม
ครับผม ใช่ครับ
เป็นหัวหน้าวงด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาสอบถามกันอ่ะแนะนำตัวเลยครับ
อ่า
สวัสดีครับ น้องมีตังครับเด็กชายกิติพงศ์ศิริยะจันทร์ครับ
น้องมีตัง นี่แหละนี่แหละอ่ะสุดท้ายแล้วครับ
อ่าหล่อเชีย เออ
สวัสดีครับ น้องเพชรเต้ครับ เด็กชายกิติพัฒน์สุริยะจันทร์ครับ
นี่เป็นไงล่ะเราได้เห็นตัวจริงแล้วนะ
เรียกว่าหล่อ
ตอนแรกเราเสพในโซเชียลมาตลอดเลยนะแอบถามนิดนึงตอนนี้เขาเรียกว่าคอนเทนต์ที่เสิร์ฟอยู่ตอนนี้คอนเทนต์อะไร
ก็คือทำคอนเทนต์ไอ้เป็นคลิปตลกครับพี่
คลิปตลกเนาะ
อ๋
คลิปตลกแล้วก็
เออ
อ
เป็นแกล้งกันขำขันครับของ
เออ
ของพี่น้องครับ
อ่า
อันนี้พี่น้องจริงๆเหรอโอ้พระเจ้าเออแต่น่ารักโอ้แต่น่ารักว่ะเล่นดีมากนะแล้วตัวจริงเขาน่ารักมากดูคิ้ว
ใช่ครับพี่น้องกัน ใช่ครับ
คิ้วเขาเป็น
โห เขาหล่อขั้นเทพเลยดูรักแร้เขาน่ะ
เออ
โอ้
คือชอบคิ้วเขามากเลย
ครับ
เออ
อ่ะโอเคอ่ะถือไมค์ไว้แบบนี้เนาะอ่ะ
โอ้นี่นี่นี่โอ
นี่ยังไงนะเออ้
รูปภาพเขามีแต่แบบว่าเราเท่ๆ เก๋ๆ ตลอด
โอ้โห
อันนี้ออกงานกันเหรอคะเนี่ย
เขาเขาเรียกเป็นศิลปิน
อ๋อ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ปกติอะไรร้องร้องลูกทุ่งหรืออะไรคะ
ร้องลูกทุ่งหมอลำครับ
โอ้
ลูกทุ่งหมอลำเฮ้ย
ปกติใช่ครับ
แล้วน้องน้องสองตัวร้องร้องได้ไหมคะ
ได้ครับก็ได้ครับ
อ๋อ
ไม่เขาออกคอนเสิร์ตอยู่แล้วเป็นนักร้องศิลปินด้วยอย่างเงี้ยนะ
ก็ไป
ป้า
ใช่ครับ
อ๋อ
ดป้าดป้าด
ก็ไปร้อง
อ๋อ
เราก็นึกว่าเล่น
ไปร้องตามงานด้วยกันครับ
ไอแค่โซเชียลอันนี้
อ๋ออ่ะงั้น
เรียกว่าเก่งรอบด้านรอบตัวเลยนะเนี่ย
อันนี้อันนี้ออกออกซิงเกิลอัลบั้มยังหรือว่า
ยังครับพี่
แต่ว่าขึ้นคอนเสิร์ตเหมือนหมอลำปกติเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เราได้ที่แล้วที่โชว์ อ่ะเดี๋ยวเราอันนี้ก็คือรูปที่เขาถ่ายเลยกับคนน่ารักนะสองคนนี้เขามีการแต่งเสื้อผ้าก็คือเราเตรียมตัวให้ให้เขาตลอดเลย
เออ
ใช่ครับ
เออ
โอ้โหงานเขาแน่นเหมือนกันเนาะไอ้เดี๋ยวถามนิดนึงตอนนี้อายุกี่ขวบแล้วคะ
เจ็ดครับ จะแปดแล้วครับ
เจ็ด เจ็ดจะแปดแล้ว
เจ็ด
อ่า
แล้วคนโตอายุเท่าไหร่คะ
เจ็ด
สิบขวบครับ
สิบขวบเองเหรอโอ้โห
เจ็ดกับสิบป๊าด
เจ็ดกับสิบโอ้อันนี้
ตอนเจ็ดกับสิบทำอะไร
อ่าเล่นอ่าเป่ากบ
ปากเก็บ
<laughs> อันนี้แอบถามนิดนึงคุณพ่อคุณแม่เขามีลูกกี่คนเขามีลูกแค่สองคนเหรอ
มีสามคนครับ
แล้วอีกคนอยู่ไหนครับ
ไอเป็นลูกสาวคนโตครับ
อ๋อลูกสาวคนโตอ๋อโอ้ลูกสาวคนโตทำอะไรอยู่นะนะหัวหน้าวง
อ๋อลูกสาวคนโต
ตอนนี้ก็เพิ่งเรียนจบครับ
อ๋อผู้เรียนจบกำลังจะมาบริหาร
ครับ ครับผม
เมื่อกี้บอกว่าร้องเพลงได้อ่ะเริ่มเลย
สดสด
<laughs> อยากอยากให้เด็กสดๆเลย
ท่อนฮุกเล็ก
เออ อ่ะ
อ่านิดเดียวก็ได้ครับ
และนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราอ่ะมองกล้องเลยครับมองกล้องเลยนะคุณผู้ชมอยากฟัง
ร้องสดให้
ร้องสดได้ไหม
ให้ฟังนิดนึงเสียง
อ่ะ
พี่เต้
หวาน
อ่ะพี่ก่อนเอาคุณพี่ก่อน
อ่ะพี่ พี่เต้พี่เต้ร้องต้องร้องด้วยแล้วก็ให้น้องเต้นครับ
เออเอาน้องนะน้องเต้นอ่ะมา
พี่ร้องน้องเต้นครับคือสโลแกน
ๆอ๋อ
แบบขึ้นแล้วลงยากเปล่า
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเอาน้อง
ไม่โยกก็ได้ให้น้องโยก
อ่ะเดี๋ยวเอาเอาน้องลงอ่ะเดี๋ยวจับน้องลงจับน้องลงจับน้องลงอ่ะอ่ะลงอ่ะอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อ่
อ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงครับ
า
ตรงนี้ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเรียกเก้าอี้ให้ก่อนเลยอ่ะตรงนี้เลยตรงนี้เลย
อ่ะ อ่ะพี่ตังอ่า
อ่าเต้นพี่ร้องอ่
อ่าพี่เต้ร้องพี่เต้ร้องพี่เต้
อ่ะร้อง
า
ร้อง
นะพร้อมนะอ่ะมาเริ่มเลยครับ
มาเลยแล้ว
คำเมยโอว่าสาวเมียห้างก็ตามดีดาปีดีปีดีเด้อเสือพันกานางเมียสิ่งที่พี่ต้องการบ่ละเอ้ยติงจัว เดาอีเดาเดาเดา
เออ
อีเดา
เออ
อีเดา
เออ
อีเดาเดาเดาอีเดา
เออ
เออ
อีเดา
อ่ะอ่ะ
เออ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 
อีเดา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 
เออ
เฮ้ย
โอเค
เอลเอสมากเลยอ่ะ
จะบอกว่านี่รู้ละเพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
เอลดีมาก
ใช่
เพิ่งตื่นเมื่อกี้นั่งขออนุญาตเอาน้องขึ้นไปดิ
แล้วจะบอกว่าเสียงสดแบบ
เออ นี่อ่ะ
น้องเต้แบบเลิศมากเลยนะโอ้
เสียงเลิศนะปกติก็คือน้องตังก็ร้องได้เหมือนกัน
ครับ
ร้องด้วยเหมือนกันแล้วนี่คือร้องได้ด้วย
ครับผม
อันนี้คือร้องไปเป็นยังไงครับเป็นแนวเออเขาเรียกว่าอะไรเมื่อกี้เรียกแหล่ป่ะไม่ใช่
แนว ไม่ไม่ครับเป็นแนวหมอลำครับ
แนวหมอลำ
อ๋
ครับ
อุ้ยน่าสนใจ
อ
ลูกทุ่งอีสานครับพี่
ลูกทุ่งอีสานเออ
เก่งอ่ะ โอ้
ใช่ครับ
แต่นี่จะบอกว่ามีโชว์ที่เปิดคนที่จะไปดูนี่คือเราเล่นอยู่ที่นครพนมอย่างเดียวหรือว่าต่างจังหวัดงานจ้างก็ไปได้เหมือนกัน
มีครับมีงานจ้างมีงานจ้างเดี่ยวแล้วก็จ้างวงด้วยครับ
จ้างเดี่ยวแล้วจ้างวงอู้น่า
โอ
ครับต่างจังหวัดก็ไปครับ
สน้ใจนะ อันนี้เล่นมากี่ปีแล้วฮะ
ประมาณแปดปีแล้วครับพี่
แปดปีแล้วเห็น
โอ
ครับ
ไหมเขาดัง้ในโซเชียลแล้วเพิ่งมาทำคอนเทนต์เนี่ยแล้วมันติดไง
ใช่ครับ
คนก็เลยแบบให้ความสนใจแล้วงานจ้างเยอะขึ้นด้วยได้ข่าวว่าก็คืองานจ้างยาวไปอีกห้าปีครบแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
โอ้ เราดูว่าเธอพูดเล่น
ใช่ครับ
งานคิวห้าปี
ห้าปี
ใช่จริงๆครับ
อ๋อ
เออเออนี่คุณเล่นศิลปะ
ช่วง ช่วงเทศกาลปีใหม่
เทศกาล
ปีใหม่สงกรานต์คือคิวเต็มหมดแล้วครับ
พูดง่ายปีใหม่สงกรานต์ไม่ต้องไม่ต้องขอแล้วค่ะเต็ม
ครับ
เทศกาลเออ
ครับผมคิว
เออ
อันนี้คืองานแหล่งานงานบวชเต็มไปหมดเลย
เต็มแล้ว ใช่ครับ
แล้วของเราเป็นแบบ full course เลยป่ะเป็นแบบ
ก็
เวทีทุกอย่างครบเลยหางของเครื่อง
ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอด แม่เรียกได้ว่าคนที่เป็นข่าวในกระแสในน้องโหนนี่คือแน่นแล้วนี่แน่นยิ่งกว่าห้าปีนะบอกเลยอ่ะแต่จะบอกว่ากว่าจะมาได้ขนาดนี้เดี๋ยวแอบเล่าหนึ่งก่อนที่เด็กๆอ่ะเขายังไงแล้วมันรวมตัวกันได้ยังไง
เออ เออ ห้าปี พี่รวมยังไง
เริ่มต้นใช่ไหมพี่
เริ่มต้นจังหวะเริ่มต้นใช่
ครับผม แต่ก่อนผมยังไม่เคยร้องเพลงครับ
อ่าฮะครับ
เป็น ก็เล่นดนตรีอยู่ในร้านอาหารในอยู่ในผับครับพี่
อยู่ในผับ
แต่เผอิญมันจุดเปลี่ยนครับคือนักดนตรีมันมันเล่นแล้วมันเหนื่อยพี่
อ่าเป็นนักดนตรีเป็นเล่นมันเหนื่อย
ใช่ครับ
อ๋อ
เออเข้าใจเป็นเล่นดนตรีกลางคืนใช่ไหม
ใช่ครับแต่แต่ก่อนผมผมตีกลองครับ
อ่าแล้วไงต่อฮะ อ่าฮะ
แต่ ตั้งแต่เต้ยังเด็กๆครับ
เออ
อ่า
อ่าผมก็ตีกลองแล้วก็มัน รายได้มันมันไม่
รายได้มันไม่เออโอเคมันมันมันไม่เพียงพอต่างจังหวัดคือรายได้น้อยอยู่แล้วเนอะ
ไม่เพียงพอพี่ ครับก็เลย ใช่ครับ
อันนี้อันนี้ถามนิดนึงอันนี้เป็นคุณพ่อด้วยไหม
ใช่ครับ
เอาเป็นคุณพ่อด้วย
อันนี้เป็นคุณพ่อน้องเต้น้องตังเลยครับ
อ๋อ
เอาเขาเป็นพ่อไงตอนแรกเราดูเป็นศิลปิน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เธอฉันก็ฉันก็ว่าหน้าเขาเหมือนกันแต่ก็ฉันเห็นเธอถามเหมือนกับไม่ใช่พ่ออ๋อสรุปเป็นคุณพ่อนี่ทำกันบ้านมาไม่ดีนะเฟดอแช่
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ตอนแล้วสมองกำลังเบลอกำลังมองไม่จะบอกมองคิ้วเนาะคิ้วเขาสวยไปอยากได้คิ้วแบบนี้มั้ง
เออก็คือ
อ่ะ
เออมัน
ก็คือไปอันนั้นอ่ะถามนิดนึงรายได้วันละกี่บาท ช่วงนั้นเลย
ช่วงช่วงที่เล่นดนตรีใช่ไหมพี่
ใช่
ตอนนั้นคืนละประมาณสามร้อยสี่ร้อยครับประมาณนี้
อ่าเป็นแบบ rate ปกติอ่ากรุงเทพ
ครับ ครับผม
โอ
สามสามสิบแต่
ก็
้
ว่าต่อต่อต่อร้านหรือต่อรอบ
มันมันนานนะพี่ ต่อต่อต่อล้านครับ
ต่อร้าน ต่อร้านเอาเขาวิ่งรอบไง
ต่อร้านต่อร้าน
ครับ
เขาต้องวิ่งรอบมันเหนื่อย
เออ
คือใช่ครับ
ไงเข้าใจแล้วกว่าจะได้นั่นเล่นกี่รอบ
ร้านละชั่วโมง
ใช่ครับ
กี่ชั่วโมง
ชั่วโมง
สองประมาณสองประมาณต่างจังหวัด
ใช่ครับประมาณสองสองถึง
เห็นปะต่างจังหวัดสองชั่วโมง
อืมอืม
สองถึงสามชั่วโมงพี่
สองถึงสามชั่วโมงกว่าจะได้นะ
ครับผม
แล้วเด็กก็คือนอนกระเตงอยู่ข้างเวที
โอ
ใช่ค้รับ
โอ้โห
แต่ตอนนี้เรียกว่าถ้าทำคอนเทนต์นี่ก็แค่ยอด YouTube ยอดอะไรนี่ก็เงินเงินไหลเข้าเพียบแล้วล่ะ
รายได้เข้าแล้ว หลากหลายอ่ะผมไม่อยากพูดเรื่องตัวเลขเขา
เออ เออ
อ่ะแต่ว่าหลังจากนั้นก็คือเข้ามารับใช้ชีวิตตรงนั้นประมาณกี่ปีถึงจะได้แบบเออมาเปลี่ยนมาเป็นแล้วมาทำคอนเทนต์ของเราเองดีกว่า
ก็
มารวมวงเราเอง
ก็ ทำมา ก็หลายปีอยู่พี่
หลายปีอยู่เนาะ
ครับ ครับผม
แล้วก็อ้าวอยู่ดีแล้วเราจะเริ่มวงเราเริ่มได้เองเลยเหรอเรามี
เออ
potential ตรงนั้นเหรอ
ไม่ครับก็ จากที่อ่าเลิกเล่นดนตรีก็
เออ
ก็ไปเรียนรำกันครับ
ไปเรียนรำด้วย
ครับใช่ครับกับครูลมบุรพาฟ้า
อืม
ครูรุบุรพาที่นครพนม
เฮินครับ ฟ้าเฮิน ไม่ครับครูครูลมเป็นคนจังหวัดสระแก้วครับ
อ่ะ
เออ
แต่แต่ว่าไอ ตอนนี้แกไปไปอยู่ที่อำเภอภูเรือครับจังหวัดเลยครับ
อ๋อ
อืม
เป็น
ก็ต้องไปเอาเอาวิชาชีพมาอีกอ้าวแล้วสองคนนี้ล่ะเขาเขาอยู่ดีเขาเกิดเขาเกิดมามีความความ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือ
คุณพ่อมองเห็นอะไรในศักยภาพน้องอีกดีกว่าเพราะ
สามารถเหรอ เออ เออ
คือ
ว่าตอนแรกก็นอนอยู่กับเปรย์ใช่ไหมอ่
ใช่ครับ
เออ
า
คือตอนที่ไปร้องเพลงใช่ไหมครับผมก็เอาไปด้วยตลอด
ค่ะ อ่ามันซึม
อ่า
ใช่ครับมันซึมซับตั้งแต่เด็กอันนี้ก็ร้องได้ตั้งแต่สามสี่ขวบครับ
อ่า
โอ
ป๊าดทำไม
้
ใช่ครับ
น้องเต้เก่งไงล่ะคะ
คือ คือผมไม่ได้ฝึกให้น้องด้วย
ไม่ได้สอนเลย
คือพูดง่ายครูพักรักจำคุณพ่อเลยเหมือนคุณพ่อเป็นไอดอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ลถูกไหมน้องเต้ใช่ไหม
คือแกแกแกชอบครับ
อ่าก็ชอบโอเคชอบด้วย
อืม
แกชอบ
โอ้
แล้วก็ครั้งแรกก็ ขึ้นไปก็ขึ้น
ขึ้นเวทีแล้วได้เลย
เออ
ใช่ครับผมก็ยังงงเลยว่า ลูกร้องเพลงได้ยังไง
โอ้โ
โอ
ร้องจบ้ได้แล้วก็ใส่ดนตรีสดด้วยครับ
ห
โอ้
สอนดนตรีสดด้วย
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าพรสวรรค์เลยเนาะของ
แอบถามนิดนึงกัน ใช่
ใช่ใช่ครับ
ครอบครัวเออ
ขึ้นเวทีครั้งแรกรู้สึกยังไงเราไม่ประหม่าไม่อะไรเลยเหรอ
เป็นไงลูกตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นคนคนดูเท่าไหร่เท่าไหร่ ขายบัตรไหมวันนั้นขายบัตรใช่ไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้ขายบัตรแล้วแล้วหมายถึงว่าคน
ก็เป็น
ฟรีคอนเสิร์ตเหรอคะ
คนดูมา
เป็นงานจ้างครับเป็น
ครับฟรีคอนเสิร์ตครับ
เอาไปงาน
อ๋อ
งานจ้างทั่วไป
จ้าง
เป็น
ครับ
คนดูเยอะไหมวันนั้นอ่ะ
เป็นแบบว่า
ก็
ก็เยอะเยอะครับ
งานงานเปิด
เยอะครับ
เยอะครับ
กว้างคนมาเพียบเลยงั้น
เปิดกว้างเลย
ใช่ครับใช่ครับ
โอ
วันนั้นทำอะไรบ้างโชว์ร้องเพลงหรือว่าอะไร
้
โชว์ร้องเพลงนะครับ
โชว์ร้องเพลง
โชว์ร้อง
โชว์ร้อง
โอ้
เพลงแล้วทำได้เลย
โอ
ครับ
้
แอบถามคนนี้บ้างดีกว่าหลังจากนั้นคนนี้ใช้งานได้เมื่อไหร่ครับอายุเท่าไหร่ถึงเริ่มใช้งาน
น้องมีตังก็ประมาณ ห้าขวบครับ
ห้าขวบ
ใช่ครับ
เออ
มีตังค์มีตังค์นี่มีตังค์จริงๆนะ
ตอนนั้น
มีตังค์จริงๆ
ห้าขวบเลย
ใช่ครับ
เออ
มีตังค์โชว์ครั้งแรกรู้สึกไงบ้างโชว์ครั้งแรก
ตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นมากครับปวดฉี่ไหมวันนั้น ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะ
ทำไมทำไมถึงอยากทำเหมือนคุณพ่อกับพี่ชาย
ครับ
เออ
คือเห็นแล้วมันสนุกหรือว่าไงคะ
เพราะว่าอะไรลูก มันสนุกด้วยใช่ไหมครับแล้วก็
สนุกครับ
สนุกเนาะเออ
อ๋อก็เรียกว่าซึมจริงๆเขาเรียกว่าไม่ใช่พรแสวงอย่างเดียวนะอันนี้พรสวรรค์เพราะว่ามี
ครับ
เออ
คุณพ่อเป็นไอดอลเออ
เออ ที่สุดแล้วก็มาได้ขนาดนี้เลยแล้วพอเวลาช่วงพีคๆไอ้ช่วงรู้สึกว่าจะโควิดเนาะก็
เออ
ใช่ครับ
เริ่มทำ TikTok กับช่วงนั้นเนาะ
ใช่
แล้ว
อ่า
ครับก็
อยู่ดีมันเป็น mass ได้ไงอ่ะ
มันคล้ายๆมัน มันเป็นจุดพีคอย่างหนึ่งพี่แบบ
ยังไงครับ
คือช่วงโควิดก็ มันไม่มีงานนะพี่
มันมีอ่าไม่มีอาเหมือนกันหมด
คือแบบ ไม่รู้จะทำอะไรครับก็อยู่แต่กับโทรศัพท์
แล้วทำไมถึงคิดคอนเทนต์อันนั้นแล้วแบบ
ก็เลย
คิดว่ามันไม่คิดว่า
ผมก็ผมก็คิดว่าน่าจะทำให้ลูกแบบ
ให้มันให้คนติดน้องมีตังค์
น้องน้อง น้องมีตังแกเป็นคนชอบเต้นใช่ไหมครับชอบเต้น
อ่าฮะ
อืม
ชอบแบบตุ้งติ้งนิดนึงครับเออ
ครับ อืม
แต่พี่เต้นี่เป็นคนชอบขี้เล่นชอบแกล้งน้องไง
ชอบแกล้งน้องอ่า
ผมก็เลยเออ ทำให้ลูกดีไหม
ลองทำดูเขาลองทำดูเขาใช้เขาลองเขาก็ไม่รู้คลิปมันจะแมสหรอกแต่พอลองทำดูแล้วคนมันติด
ใช่ครับใช่ครับ ลองครับพี่ ใช่ครับ ใช่ครับ
เออเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคลิปนะที่บอกว่าล้าน
เออ
ครับผม
วิวอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างคลิปเลยครับ
ได้ได้ขอดูคลิปน่ารักน่ารักหน่อย
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะอ้าวบอกว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูคลิปจะบอกว่าก่อนที่เขาจะมาลงส่วนนี้แล้วก็มีงานโชว์นะ
เอาละ
ใช่ครับ
มีงานโชว์ต่างๆมากมายแล้วก็ไปใช้ชีวิตกันที่ต่างจังหวัดแต่ตอนนี้คือมาแอบมารับงานในกรุงเทพบ้างไหมหรือยังไง
เออ
ยังเลยครับพี่คือ
ยังเลย
อ่า
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวไม่แน่อาจจะมีโอกาสเดี๋ยวออกรายการนี้ไปเนี่ยลองเชิญชวนสิเดี๋ยวให้ใครก่อนดีเชิญชวนแบบอยากได้งานจ้างที่กรุงเทพไหมอยากได้ไหม
อยากได้ไหมลูก
อ้อนอ้อนอ้อนหน่อย
ออนออนออน
อยากได้
อ้อนแฟนเพลง
อยากได้งานเพราะว่าเดี๋ยวพอเราเข้ากรุงเทพนี่งานหมอลำตามรัชดานะเอารัชดานะเยอะมากเลยอ่ะลองอ้อนเนี่ยไหนผู้จงผู้จัดดิหรืออยากเล่นละครไหมอยากเล่นละครเล่นหนังไหม
ครับผมครับ อยากเล่นครับ
อยาก
อยากเล่นเอาเลยอ่ะไหนขอเลยขอร้องก่อนเลยเดี๋ยวไปดูคลิปทีหลังอ่ะ
อ่ะอ้อนผู้จัดหน่อย
บอกกล้องเลยครับ
บอกบอกเลยลูก
วิงวอน
อ้อนแบบพระเอกลิเก
สดแล้วเนี่ย
ยังไงก็
อ่ะอ้อนเลยลูก
เอาเลยลูกพูดเลยครับ
อ่ะตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ใช่ครับ
อ่ะพี่พี่พี่ทำให้น้องดูอ่ะพี่ก่อน
อะไรพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พี่ก่อนพี่ก่อนอ่ะ
อ่ะพี่ก่อน
อยากน้องอยากอยากเล่นหนังเล่นละครไหม
อยากครับ
อ่ะ ขอผู้จัด
อ้อน อ้อน
ออนผู้จัดเร็วออนผู้จัดเร็ว
อ้อน
ขอเล่นหนังได้ไหมครับ
พร้อม
เออ
เอาหวานหวาน
ขอสักเรื่อง
นั่นนะคะ
เออ
เออ
สัก
ชอบ
น้อง
เรื่องนะ
สไตล์อ้อนแม่ยกอ่า
น้องมีตังค์อะไรลูกน้องมีตังค์อะไร
น้องมีตังค์แล้วครับน้องมีตังค์
ลองดูดิลองดูดิ
ขอเล่นหนังได้ไหมคะ
เอ
อ่
โอ้
อ
ฉันชอบคนนี้อันนี้อ้อนกว่า
า
เออเอาแล้วเอา
อันนี้จะเป็น
พระเอกลิเกชัด
แล้ว
ใช่จะแบบตุ้งติ้งนะครับเนี่ย
อ่าได้ไม่เป็นไรไม่
ๆเออ
เป็นเป็น
เป็นไรเอาเป็นตัวเองเลยเอาตู่เดี๋ยวนี้สมัยนี้สบาย
ใช่ครับ ครับผม
นี่จะบอกว่านี่
มากๆเลย
ใช่
การการอ้อนของเขานี่แบบลูกโลกชม
ใช่ครับ
มีเหมือนมีเหมือนพระเอกลิเกเลยนะแบบนี้เลยอ่ะ
เออ
ครับผม
เคยไปเป็นแม่ยก <laughs> แบบนี้แหละฉันชอบ
เอาเหรอเออ นะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปมาละนะเดี๋ยวไป
เออ
ครับผม
ดูคลิปว่าที่บอกว่าล้านวิวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูเลยครับ หลากหลายเลย
ตังไทยเนี่ย ตังไทยเนี่ย บักตัง
ไอ้ตีอย่าเอิ้นหลาว่าหมักตัง เอิ้นว่าบิวตี้
โอเคก็ได้
คุณตำรวจมาอย่างวะจ้า
มาจับกระเทย
คุณกระทั่งมาแล่นหนีไปทางคุณแล้วครับ ผมเห็นครับ คุณครับ
ครับ
กับไปแต่งเสียงให้ครูเลย
<laughs>
เป็นไงล่ะน่ารักเนาะ ไม่ตอนไอเราไอตอนเราติดต่อไปแล้วบอกเราดูแล้วก็กว่าจะได้คิวเขามาเขาแน่นจริงๆเขาคิวค่อนข้างยากแล้วพอดีเขามีงานที่กรุงเทพพอดีแล้วก็ได้คิวมา
ครับ
จะบอกว่าน้องสองคนนี้ก็คือความพยายามมากแล้วคุณพ่อผลักดันมากเลยอันนี้สคริปต์ก็คือเตรียมมาแล้วก็เสิร์ฟคอนเทนต์น้องรอบนึงมีการซ้อมบ้างไหม
ใช่ ไม่ไม่ครับ
ไม่ซ้อมเลย
ให้เล่นสดแล้วก็ถ่ายคลิปเลย
เล่นได้เลยโอ้โหสุดยอด เราเราเคยเห็นแบบคอนเทนต์แบบนี้แบบต่างจังหวัดเนาะต้องใช้แดดมันร้อนกันเนาะ
โอ้ย เออเออ
ใช่ครับ
ถ่ายมาดีขนาดนี้เลยอ่ะก็ฝากไว้ด้วยอ่ะฝากช่องทางการติดตามอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ
เออ
ไอ้ก็ฝากช่องทางการติดตามด้วยนะครับ ที่ Facebook สุริยาฟ้าเหินครับเบอร์ติดต่อก็ ศูนย์ เก้า หก แปด ห้า สอง เก้า ห้า สี่ สอง ครับ
อ่า
วันนี้ขอบคุณรายการ
กับ
กัดมัน
กัดมันบันเทิ
มันบันเทิง
บันเทิงช่องแปดด้วยนะ
งครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่
โอ้ขอบคุณทั้งสามทั้ง
ครับขอบคุณ
ะ
สามท่านเลยนะครับเป็นเรียกได้ว่า
ครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ต้องขออนุญาตแบบว่าเขาเรียกว่าแนะนำแล้วก็ผลักดันเลยเนาะสำหรับน้องโต้น้องเต้น้องตังนะครับจากวงสุริยาหรือใครที่สามารถที่แบบว่าจะทำงานจ้างหรือว่าว่าจ้างน้องๆก็โอ้โหบอกเลยว่าตัวจริงนี่พร้อมทำงานมากเลยนะก็
ใช่ครับ ครับผม ครับ
เออ
สามารถติดต่อเขาได้เลยอยากให้น้องแบบโด่งดังเนาะไม่แน่อาจจะได้เล่นหนังฮอลลีวูดก็ได้นะเพราะว่าศิลปะพื้นบ้านนี่เด็กรุ่นนี้ไม่มีใครทำได้นอกจากสองคนนี้เลยนะ
ไป เออ เรียกว่า
ฝากไว้ด้วย
เรียกว่าสมกับ Star on Stage จริง
โอ้โหสุดยอดมากเลยวันนี้ต้องขอเสียงปรบมือให้ทั้งสามท่านอีกสักรอบหนึ่งนะครับปรบมือมากๆเลยขอบพระคุณทุกท่าน
อืม ขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับ
เลยนะครับขอบคุณครับ
ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และนี่นะครับก็คือเคสตัวอย่างของดาราที่บอกเรียกว่าก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัวแล้วก็
เดี๋ยวละ เออ
สมคำร่ำลือแล้วก็สมศักดิ์ศรีเลยสำหรับล้านวิวของเรานะกับน้องเต้ยน้องโต้งต่างกันเอง
เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องไปช่วงต่อไปนะเราจะไปเจอมิสเตอร์เกโวใช่ไหมเออ
ครับ อ่า พักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงต่อไปกับรายการกัดมันบันเทิง